ลูกเราทำให้เป็นเนาะ อ่าจะสอนเขาให้เป็นทุกอย่างค่ะเพื่อนๆอืมก็เดินเดินตามคันนาเนาะ อ่าบอกตรงนี้ตรงนี้ อืมเราเป็นแม่เราก็ห่วงเขาเนาะเรากลัวเขาทำไม่เป็นเราก็บอกเขาไง เนี่ยขุดดินแบบนี้ต้องเอาใส่แบบนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะอ่าเราเป็น แม่เราก็ต้องบอกก่อนเนาะเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องบอกลูกๆเราก่อนเดี๋ยวเขาก็ฝึกทำค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ทำเป็นลูกเราทำให้เป็นเนาะ อ่าจะสอนเขาให้เป็นทุกอย่างค่ะเพื่อนๆอืมก็เดินเดินตามคันนาเนาะ อ่าบอกตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเนาะ เออจารุวรรณก็เดินเดินไปให้สุดคันนาเนาะเพราะว่ามันมีอีกที่หนึ่ง อัดไว้แล้วแต่มันยังรั่วซึมอยู่เนาะเคยบอกให้ลูกอ่านอนเวน <laughs> จ้า เพราะว่าเฮาก็ต้องฝึกเขาทุกอย่างค่ะต้องให้เป็นเบิดทั้งหญิงและชายแล้วก็เคลียร์ออกจ้า อ่าแล้วก็ลง อ่า ว่าตรงนี้มันรั่ว จุดนี้จุดนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าเพราะว่าเขาเพิ่งอ่า อ่าออกโรงเรียนเนาะค่ะเขาเพิ่งเรียนจบเนาะเฮาก็ สอนลูกเฮาให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้าเป็นเกษตรเนาะ อืมให้เป็นทุกอย่างค่ะบ่ได้ปิดกั้นลูกๆนะคะ อืม ไม่เฮาก็ สอนลูกเฮาให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้าเป็นเกษตรเนาะ อืมให้เป็นทุกอย่างค่ะบ่ได้ปิดกั้นลูกๆนะคะ อืม ไม่ลูกเราทำให้เป็นเนาะ อ่าจะสอนเขาให้เป็นทุกอย่างค่ะเพื่อนๆอืมก็เดินเดินตามคันนาเนาะ อ่าบอกตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะอืม อ่าจารุวรรณก็จะสอนลูกแบบนี้เนาะค่ะพี่เพื่อนๆสอนให้บอกให้เบิ่งเป็นเบิดทุกคนทั้งหญิงทั้งชายจ้า บ่ได้ว่าต้องถากให้ อ่าถากหญ้าออกค่ะพี่น้อง ให้มันปาคุณจบอ่าปริญญาตรีคุณเฮ็ดนาบ่ได้ค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากเป็นให้มันเหลียวเบิ่งให้มันมองเบิ่งเห็นอันฮูน้ำเนาะค่ะรูน้ำเนาะ <laughs> จ้า อืมเฮาก็ถากต้องถากให้ อ่าถากหญ้าออกค่ะพี่น้อง ให้มันอ่าเราเป็น แม่เราก็ต้องบอกก่อนเนาะเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องบอกลูกๆเราก่อนเดี๋ยวเขาก็ฝึกทำค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ทำเป็นขอบคุณอ่าเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด นะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้องถากให้ อ่าถากหญ้าออกค่ะพี่น้อง ให้มันอ่าต้องมาเบิงข้างบนข้างล่างนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิงอ่ามันหัวบ่จ้าเฮาก็ถางหญ้าออกจ้าต้องถากออกเนาะเนาะ เออจารุวรรณก็เดินเดินไปให้สุดคันนาเนาะเพราะว่ามันมีอีกที่หนึ่ง อัดไว้แล้วแต่มันยังรั่วซึมอยู่เนาะ ต้องถากให้ อ่าถากหญ้าออกค่ะพี่น้อง ให้มันขอบคุณอ่าเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด นะคะเพื่อนๆ <laughs> จ้าต่างคนต่างมีอาชีพต่างคนมีต่างภาระ นี่แล้วจ้าเอาเสียม อ่าขุดดินมาเปอะไว้หม่องที่หัวมันเนาะค่ะเนาะก็สอนเขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ อืมเฮาต้องบอกต้องสอนเขาเพราะว่าเขาเกิดได้ไงรุ่นเขา อ่าไม่รู้จักทำค่ะเพื่อนๆเราต้องบอกต้องแนะนำลูกอ่าเราเป็น แม่เราก็ต้องบอกก่อนเนาะเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องบอกลูกๆเราก่อนเดี๋ยวเขาก็ฝึกทำค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ทำเป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ จารุวรรณกะ มาสอนลูกอาบน้ำหน้าเนาะอ่าเราเป็น แม่เราก็ต้องบอกก่อนเนาะเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องบอกลูกๆเราก่อนเดี๋ยวเขาก็ฝึกทำค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ทำเป็นเวลาเราจะปล่อยน้ำก็ปล่อยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันยังมีรั่วอยู่เนาะพอพอเราจะไปอ่าทำงานเนาะเราก็ต้องมาบอกลูกเราอัดตรงนี้ตรงนี้เป็นให้มันเหลียวเบิงให้มันมองเบิงเห็นอันหู้น้ำเนาะค่ะรูน้ำเนาะ <laughs> จ้า อืมเฮาก็ถากอืม อ่าจารุวรรณก็จะสอนลูกแบบนี้เนาะค่ะพี่เพื่อนๆสอนให้บอกให้เบิ่งเป็นเบิดทุกคนทั้งหญิงทั้งชายจ้าบ่ได้ว่าจ้าต่างคนต่างมีอาชีพต่างคนมีต่างภาระ นี่แล้วจ้าเอาเสียม อ่าขุดดินมาเปอะไว้หม่องที่หัวมันเนาะค่ะเนาะเนาะ เออจารุวรรณก็เดินเดินไปให้สุดคันนาเนาะเพราะว่ามันมีอีกที่หนึ่ง อัดไว้แล้วแต่มันยังรั่วซึมอยู่เนาะแล้วก็เคลียร์ออกจ้า อ่าแล้วก็ลง อ่า ว่าตรงนี้มันหัว จุดนี้จุดนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า อ่าลูกเขาเอ่อเขาก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะ อ่าต้องฝึกเขาค่ะพี่น้องจ๋า อืมต้องฝึกเขาไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะเพื่อนๆ จ้า อืมเราเป็นแม่เราก็ห่วงเขาเนาะเรากลัวเขาทำไม่เป็นเราก็บอกเขาเนี่ย เนี่ยขุดดินแบบนี้ต้องเอาใส่แบบนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ จารุวรรณกะ มาสอนลูกอาบน้ำหน้าเนาะ ตักดินแบบนี้คือต้องบอกเขาทุกอย่างนะคะเพราะว่าเด็กเขาไม่ค่อยรู้เนาะเคยบอกให้ลูกอ่านอนเวน จ้า เพราะว่าเฮาก็ต้องฝึกเขาทุกอย่างค่ะ ต้องให้เป็นเบิดทั้งหญิงและชาย อืม เราเป็นแม่เราก็ห่วงเขาเนาะ เรากลัวเขาทำไม่เป็น เราก็บอกเขาเนี่ย เนี่ยขุดดินแบบนี้ต้องเอาใส่แบบนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เคยบอกให้ลูกอ่านอนเวน <laughs> จ้า เพราะว่าเฮาก็ต้องฝึกเขาทุกอย่างค่ะ ต้องให้เป็นเบิดทั้งหญิงและชาย ต้องมาเฮ็ดให้เขาเบิ่งค่ะ ต้องมาทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเนาะค่ะ อ่า อัดน้ำนี่ก็เป็นที่ว่าคุณจบ อ่า ปริญญาตรีคุณเฮ็ดนาบ่ได้ค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากเฮากะสอนลูกเฮาให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้าเป็นเกษตรเนาะ อืม ให้เป็นทุกอย่างค่ะบ่ได้ปิดกั้นลูกๆนะคะ อืม ไม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อ่า ต้องมาเบิ่งข้างบนข้างล่างนำเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่ง อ่า มันรั่วบ่จ้า เฮาก็ถางหญ้าออกจ้า ต้องถากออกเนาะ ตักดินแบบนี้คือต้องบอกเขาทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเด็กเขาไม่ค่อยรู้เนาะ เพราะว่าเขาเพิ่ง อ่า อ่า ออกโรงเรียนเนาะค่ะ เขาเพิ่งเรียนจบเนาะ ก็สอนเขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ อืม เฮาต้องบอกต้องสอนเขา เพราะว่าเขาเกิดได้ใหญ่รุ่นเขา อ่า ไม่รู้จักทำค่ะ เพื่อนๆ เราต้องบอกต้องแนะนำลูก ตักดินแบบนี้คือต้องบอกเขาทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเด็กเขาไม่ค่อยรู้เนาะ ก็สอนเขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ อืม เฮาต้องบอกต้องสอนเขา เพราะว่าเขาเกิดได้ใหญ่รุ่นเขา อ่า ไม่รู้จักทำค่ะ เพื่อนๆ เราต้องบอกต้องแนะนำลูก อ่า ต้องมาเบิ่งข้างบนข้างล่างนำเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่ง อ่า มันรั่วบ่จ้า เฮาก็ถางหญ้าออกจ้า ต้องถากออกเนาะ แปนให้มันเหลียวเบิ่ง ให้มันมองเบิ่งเห็นอันรูน้ำเนาะค่ะ รูน้ำเนาะ <laughs> จ้า อืม เฮาก็ถากหญ้าออกละจ้าพี่น้อง หญ้าคันแท้เฮาก็คันนาเฮาก็รกเนาะ มันรกรุงรังเราก็ต้องถากต้องถางเนาะเพื่อนๆ จ้า ถากออกแบบนี้ละลูกเราทำให้เป็นเนาะ อ่า จะสอนเขาให้เป็นทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ อืม ก็เดินเดินตามคันนาเนาะ อ่า บอกตรงนี้ตรงนี้ อ่า เราเป็นแม่เราก็ต้องบอกก่อนเนาะ เราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องบอกลูกๆเราก่อน เดี๋ยวเขาก็ฝึกทำ ค่อยๆทำไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็ทำเป็นลูกเราทำให้เป็นเนาะ อ่า จะสอนเขาให้เป็นทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ อืม ก็เดินเดินตามคันนาเนาะ อ่า บอกตรงนี้ตรงนี้ มันก็เคลียร์ออกจ้ะ อ่า แล้วก็ลง อ่า ว่าตรงนี้มันรั่ว จุดนี้จุดนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า ลูกเราทำให้เป็นเนาะ อ่า จะสอนเขาให้เป็นทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ อืม ก็เดินเดินตามคันนาเนาะ อ่า บอกตรงนี้ตรงนี้มาคุณจบ อ่า ปริญญาตรีคุณเฮ็ดนาบ่ได้ค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยาก อืม เราเป็นแม่เราก็ห่วงเขาเนาะ เรากลัวเขาทำไม่เป็น เราก็บอกเขาไง เนี่ยขุดดินแบบนี้ต้องเอาใส่แบบนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะก็เคลียร์ออกจ้ะ อ่า แล้วก็ลง อ่า ว่าตรงนี้มันรั่ว จุดนี้จุดนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ จารุวรรณกะ มาสอนลูกอาบน้ำนาเนาะคุณจบ อ่า ปริญญาตรีคุณเฮ็ดนาบ่ได้ค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยาก อืม อ่าจารุวรรณก็จะสอนลูกแบบนี้เนาะค่ะพี่เพื่อนๆ สอนให้บอกให้เบิ่งเป็นเบิดทุกคนทั้งหญิงทั้งชายจ้าบ่ได้ว่าก็สอนเขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ อืมเฮาต้องบอกต้องสอนเขาเพราะว่าเขาเกิดได้ใหญ่รุ่นเขา